สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนวันนี้ พบกับฮักหลายแอคคอเดียน วันนี้ล่าปลากาย นั่งหมายจะดูไม่เจอ เจอฝนมีอุปสรรคฝนลงมาพี่น้อง ฝนลงมาเพื่อนๆ จำเป็นต้องมานั่งปลากายหลังจากฝน ซา มานั่งปลากาย ได้ หนึ่งแต้มเพื่อนๆ ไซส์ใหญ่ด้วย วันนี้ได้ไซส์ใหญ่ด้วยมากันกับทีมงานสองคนวันนี้ทีมงานน้อย มากับพานใหม่เอา พานใหม่มาฝึก ได้ผล ได้ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์นี้ หกกิโลแน่นอน นับดูจุดได้เลยเนี่ยสี่ห้าหก เจ็ดจุด เจ็ดจุด ก็ประมาณหกกิโล หกกิโลชัวร์แน่นอนเลย วันนี้หนึ่งหมายปลากราย ท่ามกลางสายฝน วันนี้ หนึ่งแต้มภูมิใจมาก ได้หนึ่งแต้มก็ภูมิใจแล้วเพื่อนๆเอ๋ยดูไซส์ ดูไซส์ดูตัวสวยงามมากเลย วันนี้มาสองคน มานั่งหมายชะโดแต่ไม่เจอชะโด เจอฝนก่อน มานั่งหลบฝนที่กระท่อม ต้องซ้ำสองดอก ซ้ำสองสายเพื่อนๆ ต้องซ้ำสองสาย เสียดายช็อต เสียดายช็อตเด็ดๆบางช็อต เจอฝนเปิดกล้องไม่ได้ เปิดกล้องไม่ทัน เลยต้อง เอาเป็นบางส่วน มาตัดต่อให้เพื่อนๆได้ชมกัน เข้ามาชมก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง นี่ ของใหม่เลยล่าสุดเลย สั่งตรงมาเลยนี่ มาก็ทำงานได้ประสิทธิภาพเลย เจ้าดำเนี่ย มีประสิทธิภาพมาก เจ้าสักทองก็ใช้ย่อยที่ไหน สักทองนี่ก็กิตติศัพท์เลื่องลือ หมายเดียวสี่ตัวก็มี เยอะแยะมากมาย วันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มเอาหนึ่งแต้มพอเพื่อนๆ คิดว่าคุ้ม สายหกโลนี่คุ้ม ดูชัดๆกันเลยดูชัดๆกันเลย วันนี้ รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน เอาพานใหม่มาฝึกมาแอบ เป็นเด็กใหม่ไฟแรง ยิงเร็วยิงไวยิงแม่น ก็โอเคเข้าทีมงานได้สำหรับวันนี้ ก็คงจะ พบกันแค่นี้เจอกันแค่นี้เพื่อนๆ คง ไม่มีอะไรมากก็ก่อนจากก็อย่าลืมกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม